สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่อง Punkung Graphic นะครับกราฟิกบ้านๆที่ทุกท่านก็ทำได้มาทักทายกันแบบนี้นะครับผมมี อะไรมาให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือวันนี้ผมจะ มาอัดสปอต คลิปสปอตโฆษณาให้ลูกค้าที่ ต่างประเทศนะครับเป็นสปอตคอนเสิร์ตของ พลพล นะครับ มาดูกัน เนี่ยปิดอันนี้ก่อน ปิดโหมดเครื่องบินกัน เปิดโหมดเครื่องบิน <coughs> โอเค โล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  โล <coughs> test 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วคอนเสิร์ตพลพล Live in Dormagen ครั้งแรกใน Germany เจ้าของเสียงอบอุ่นละมุนละไมกับเพลง กับผลงานเพลงฮิตไม่ว่าจะเป็นคนเดินถนน ชั่วฟ้าดินสลาย ใจคอคนคนนี้ ยังยิ้มได้ คนไกลเบอร์เก่า และอีกหลายผลงานเพลงที่ยังกังวานอยู่ในความทรงจำมาพร้อมกับสาวฮอตคนลูกทุ่งกุ้งสุภาพร เจ้าของผลงานเพลงสิหิน้องบ่อเต้ยลาหน้าเฟส ผัวมา ต่างขั้วต่างสไตล์แต่หัวใจเดียวกันคือนำความมันมาสู่แฟนๆต่างแดนทุกคนในงานยังมีตลาดนัดถนนคนเดินให้ทุกท่านได้เลือกชมสินค้าเลือกซื้อเลือกหาจับจ่ายใช้สอยสินค้าและอาหารไทยหลากหลายรายการมีแม่ค้ามาออกร้านมากกว่า30บูธงานนี้เข้าฟรีจ้าตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาส่วนคอนเสิร์ตเริ่มเวลา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาบัตรราคา 25 ยูโรซื้อหน้างาน 30 ยูโรจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนหางบัตรลุ้นรางวัลพิเศษเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 สิงหาคม 2022 ใครโชคดีรับไปเลย 100 ยูโร 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างรางวัลละ 50 ยูโรและตั๋วฟรี 3 ใบสำหรับ 3 ผู้โชคดีที่แชร์งานบนหน้า Facebook ก่อนวันที่ 1 กรกฎาคม 2022 โดยเราจะทำการสุ่มจับสลากผู้โชคดีตั๋วฟรีจะเป็นของใครแชร์ออกไปกันให้เยอะๆเลยอย่าลืมเรามีนัดกันวันที่ 31 กรกฎาคม 2022 ที่เมือง Dormagen Germany จองโต๊ะ VIP จองบูธจองตั๋วติดต่อสอบถามที่คุณเหน่งนมผงโทร 01 763 2 763 299 3364 หรือที่ Facebook เหน่งนมผงมาเที่ยวมากินมาช็อปและมาสนุกกันในงานแล้วเจอกันนะครับ โอเคผ่าน ครับ ครับนั่นก็คือ สปอตสั้นๆนะครับโฆษณา คอนเสิร์ตนะครับสปอตคอนเสิร์ตต่างประเทศ ที่เยอรมันนะครับของลูกค้า ให้มาทำ ก็เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำการตัดต่อในโปรแกรม Final Cut Pro นะครับซึ่งผมใช้โปรแกรมนี้ตัดต่อทั้งเสียงและก็ภาพนะครับ ก็ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะสำหรับในส่วนของใส่ Voice Over ก็จบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับก็มาแบ่งปัน แค่นี้นะครับวันนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นนะฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้นะครับ Punkung Graphic ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ